สวัสดีครับพบกับผม MY KENG Channel นะครับ อยู่กับ รายการไอ้เก่งแม่งปั่นว่ะ EP 2นะครับไง เราจะมาปั่นคนกันดีกว่า เริ่ม เดี๋ยวก่อนเริ่มครับ
Itu hiu Kanada.
เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย ทำไรอ่ะ
นอนเป
ไปแอบพ่อแม่ อยู่บ้านเพื่อนใช่ไหมเนี่ย รู้เลย แอบหนีพ่อแม่มาเล่นเกมใช่ไหม เดี๋ยวบอกแม่ แอบหนีมาดูเกม เนี่ยใส่หูฟังเนี่ยใช่เลยว่ะ
อ่าเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลย จำได้ตอนอยู่ป.3ที่อยู่ห้อง3/3จำได้
ครับ
นี่ไงเราเอง
ใคร
จำไม่ได้เหรอ
ชื่ออะไรอะ
เอ้าจำเราไม่ได้เหรอ
ใครวะ
เราณเดชน์ไง
โอ้
นายณเดชน์คงสุวรรณน่ะ
ย
เนี่ยเราอยู่ตอนนั้นอยู่ป.3/3ไงที่นายชอบเตะบอล
ณเดชน์
ชอบเตะเสาอ่ะแต่ไม่ชอบเตะบอลน่ะ
อ๋อ จำได้แล้ว
เนี่ยเราจำได้นายชอบถืออันเนี้ยไปหลอกอาจารย์น่ะไปหลอกครูอ่ะ
ไม่ทำละ
แล้วครูแล้วนายก็โดนครูตีอ่ะ ทำอะไรครับเนี่ย What do you do?
ไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ ดึก
<laughs> โอ้โห
Never meaning to send.
เอาละสิกู
ไม่มีเรียนเหรอ
มีตอนบ่าย 2ครับ
อ่าเดี๋ยวฟ้องครูเนี่ยแอบเล่นเกมในคาบเรียน หลักฐานมีหลักฐานมีเดี๋ยวส่งให้ครูดูเลยแอบเล่นเกมตอนเวลาเรียน
ตอนมืด
ทำไรอ่ะ
เอา ทำอุปกรณ์
ไหนไหนอุปกรณ์ไหน
พี่เล่นเกมไหนอุปกรณ์
ไหน
Free Fire
นี่ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เอ้ยโคตรเท่ว่ะนี่นี่นี่พี่ก็ทำเหมือนกันพี่ก็ทำเหมือนกัน
ไม่ได้หมอนด้วยดู
นี่นี่นี่
ในพี่
ดูนะดูนะดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เต้นว่ะเฮ้ย เฮ้ยเต้นดิเออเออเออเต้นเลยเออ แล้วโถธรรมดาที่ไหนล่ะ
ลุย
โหอนาคตนี่ใช่แน่ คนนี้ใช่แน่
เย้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 สวัสดีครับ
ดีครับทำไม
นี่ครับ
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ
คุณรออยู่แล้วครับไม่ต้องซูม
ทำไรทำไรวัยรุ่น
นั่งตกปลาครับ
เฮ้ยตกปลาเหรอไหนไหนไหนอยากเห็นน่ะมีปลาเปล่า
ไม่มีครับ
ไหนตกปลา
ยังถูกไม่ได้จะ
ตกปลาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องยิงกับกูครับ
เย้ตกปลา
มุทรปราการ
อ๋อ
แล้วนี่ปิดเทอมเหรอหรือว่า
แล้วนี่ปิดเทอมเหรอหรือว่า
ปิดเทอมเรียนออนไลน์
อ่า
อ่า
ไม่ได้เรียนไม่ได้เข้าขี้เกียจเข้า
นี่แอร์ขี้เกียจเข้า
แอร์ขี้เกียจเข้า
เดี๋ยวฟ้องครูเดี๋ยวฟ้องครู
เดี๋ยวฟ้องครูเดี๋ยวฟ้องครู
หลักฐานมีหลักฐานมี
มันเสียเวลาเล่น
หลักฐานมีหลักฐานมี
หลักฐานมี
หลักฐานมี
มันเสียเวลาเล่นเกม
อ่า
อ่า
ที่เราให้นายทำ5 บวก 5นายทำได้ยัง
ใครครับ
5 บวก 5
อะไรคือ5 บวก 5ครับ
ไม่ความจำสั้นหรือไง หัวร้อน
คนไหน
เราจำ
คนละคนแล้วอันนั้นใคร
เราจำ
ไม่รู้ ผมก็เจอเหมือนกันที่อะไร เขานั่งเขาอะไรมาสอนสอนอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยผมก็เห็นผมก็เห็นเขา
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
เนี่ยเอ้ย
นี่เดี๋ยวเอ้ยเอาเจ๊อะไรเงี้ยเลย
เนี่ย
เจ๊อะไรเงี้ย
ชอบปัดหนีอ่ะเราอ่ะเรา
อะไรผมไม่ได้ปัดหนีผมไม่ได้ปัดหนีจริงๆสัญญาณสัญญาณขาด
แล้วโทร อืมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ระบบมันไม่
จริง เอ้ยเอ้ยผมว่าหน้าพี่คุณนะเอาจริงๆนะไอ้ผมพูดจริงๆนะพี่ stream ป่ะ
คุ้นๆยังไงอ่ะไหนไหน
พี่ cast เกมฟีฟ่าป่ะ ใช่ไหม cast เกมฟีฟ่าใช่ป่ะ
อ่า พี่ฟีไอ้นี่ไม่ใช่ฟีฟ่า
นี่ฟีฟ่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี
เอาพี่เล่นแล้วมั้งเนี่ย
่ พี่เล่นพับจี
อ๋อ PUBG แท้ของหรือ MOBA พี่
โมบาย